วิธีการเช็คว่าหมอนรองกระดูกหลังเคลื่อนไปทับเส้นประสาทแล้วหรือยังให้เช็คด้วยวิธีนี้เนาะให้เราหาผ้าผืนยาวๆค่ะ มาผืนหนึ่งนะคะตัวนอนหงายลงไปแล้วก็เอาผ้าคล้องไว้ที่ปลายเท้าให้เราอะค่ะ ปล่อยขาสบายๆเลย ใช้แรงจากมือค่ะในการดึงขาขึ้นมาแค่ที่มีอาการกดทับของเส้นประสาทอะค่ะ เราจะยกได้ไม่ถึงครึ่งนึงเนาะเราก็จะมีอาการปวดนะเขาเรียกว่าปวดร้าวจากสะโพกลงขาเลยนะ ต้องไม่ใช่อาการตึงนะ มันจะเป็นอาการปวดนะ แต่ถ้าเกิดคนปกติเราจะสามารถยกขึ้นได้นะ รู้สึกแค่พอตึงๆเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะถ้าเกิดเรายกมาแค่นิดเดียวแล้วเราปวดมากๆ แสดงว่ามีภาวะเสี่ยงที่หมอนรองกระดูกช่วง L5S1 เนี่ยจะเคลื่อนทับเส้นประสาท แต่ถ้าเกิดใครสามารถยกขึ้นมาสูงได้แบบนี้นะคะ แล้วก็มีแค่อาการรู้สึกตึงๆนะ ไม่ได้มีอาการปวดอะไร อันนี้ถือว่าปกตินะคะ และอีกอันนึงค่ะ ถ้าข้างที่เราปวดคือข้างนี้นะคะ ข้างที่เราปวดคือข้างนี้ แต่เราไปทดสอบอีกข้างหนึ่งนะ ไปทดสอบอีกข้างหนึ่งแล้วเรายกขึ้นมาค่ะ ยกขึ้นมาแล้วมันกระตุ้นข้างที่เราปวดเพิ่มขึ้นนะคะ โดยข้างนี้เราไม่มีอาการแต่มันกระตุ้นข้างที่เราปวดเพิ่มขึ้นนะคะ แสดงว่าการเคลื่อนของหมอนรองกระดูกอะข้างที่เราเป็นเนี่ยค่อนข้างใหญ่มากๆเลยนะคะ ถ้าใครตรวจแล้วเป็นยังไงนะ พิมพ์ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะว่ามีอาการปวดจากหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดใครมีอาการแบบนี้นะคะ เช็คแล้วว่ามีชัดเจนมากๆ แนะนำให้ไปพบคุณหมอรีบตรวจหาสาเหตุให้เจอนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดทำการรักษาทางกายภาพได้ แนะนำให้ทำการรักษาทางกายภาพบำบัดอย่างต่อเนื่อง